สวัสดีครับ สวัสดีคุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีนักลงทุนทุกท่านครับ กลับมาเจอกับเราเป็นประจำทุกวันอีกเช่นเคยนะครับเพจบลูบอลเด็ด วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 เราก็มีบอลดีๆ น่าลุ้นน่าเชียร์มาพรีวิวให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยครับ วันนี้จัดสเต็ป 4 โดนใจให้อีกเหมือนเดิมนะครับ มีคู่ไหนน่าลุ้นน่าเชียร์บ้างก่อนที่จะไปรับชมรับฟังการพรีวิวกันฝากคุณผู้ชมกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าครับ คู่แรกของเราในค่ำคืนนี้ครับ วิเคราะห์ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม G ยูเวนตุสจากอิตาลีพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จากอังกฤษ คู่นี้เตะกันที่สนามแคมปิ้งเวิลด์สเตเดียมนะครับ เวลาทำการแข่งขันตี 2ตรงตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อ 0.75 ลบ 5 เราไปดูสถิติต่างๆที่น่าสนใจและรายละเอียดก่อนเกมคู่นี้กันครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 6,377 คนให้ยูเวนตุสมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 27% เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี 14% ครับ และแมนเชสเตอร์ซิตี้มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 58% 2 นักเตะที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 ของ 2 ทีมนี้นะครับ ด้านยูเวนตุสมีทางด้านเคมันยิลดิสลงเล่นไป 2 แมตช์ทำไป0แอสซิสต์ไปดูที่คาดการณ์ XG ต่อเกม 0.67 ทำไป 3 ประตูครับ ด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้มีทางอิลคายกุนโดกันครับลงไป 2 แมตช์ทำไป0แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ XG 0.85 ทำไป 2 ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันทุกรายการของคู่นี้นะครับ คู่นี้เคยเจอกัน 5 นัดนะครับยูเวนตุสชนะไป 3 นัด เสมอกัน 2 นัด ด้านแมนซิตี้ไม่เคยเอาชนะยูเวนตุสได้เลยแม้แต่นัดเดียว พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ by JK11 สำหรับคู่นี้ครับการันตีเข้าสู่รอบต่อไปทั้งคู่แล้ว แต่ก็มีโอกาสที่จะ rotation สูงมาก เพื่อรักษาความสดไว้บทในรอบต่อไป ฉะนั้นมีโอกาสที่จะเก็บทรงกันสูงมาก และคาดหวังว่าเรื่องความเป๊ะด้านผลงานกับฟอร์มและความมั่นใจในตอนนี้ เรียกได้ว่าแทบจะคัดลอกกันมาเลยครับ นักลงทุนที่ต้องการลุ้นบอลต่อก็น่าจะต้องนั่งกันไม่ติดแน่นอน <laughs> ฉะนั้นไม่แปลกที่จะขอเทใจไปบอลลองเต็มกำลังครับ เชื่อว่าน่าจะกินกันไม่ลงและจบเจ๊าแบบมันๆ สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับยูเวนตุสเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2 ประตูต่อ 2 อยู่สูงแล้วกันครับคู่นี้ คู่ที่ 2 วิเคราะห์ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G นัดสุดท้าย วีแดนคาซาบลังกาพบกับอัลไอคู่นี้เตะกันที่สนามออดี้ฟิลนะครับสนามกลางเวลาทำการแข่งขันตี 2ตรงตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้บอลเสมอครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 1,368 คนให้วีแดนคาซาบลังกามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 41%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี 20%ด้าน LI มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 39%เราไปดูฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ เริ่มกันที่วีแดนคาซาบลังกาครับ แพ้ยูเวนตุสมา 1-4 รายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ แพ้แมนซิตี้มา 0-2 ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ แพ้ยูนิองตูอากาสปอร์ต 2-0 ชนะสตาร์ทมาโลแกง 2-1 และแพ้ปอโต้เกมกระชับมิตรนะครับ 0-1 ด้านฟอร์ม 5 นัดหลังของ LI ครับ แพ้แมนซิตี้ 0-6 แพ้ยูเวนตุส 0-5 ชนะอัลนาเซอร์ 2-0 เสมออัสมานขับ 0-0 และชนะอัลชาจา 0-3 เราไปดูตารางคะแนนรายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพกลุ่ม G กันครับ ทีมอันดับ 1 ของกลุ่มนะครับยูเวนตุสจากอิตาลีแข่ง 2 แมตช์ประตูบวกอยู่ 8 ลูกมี 6 คะแนนเข้ารอบแน่นอนแล้ว ที่ 2 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง 2 แมตช์ประตูบวกอยู่ 8 ลูกมี 6 คะแนนเข้ารอบแน่นอนแล้ว ที่ 3 วีแดนคาซาบลังกาครับแข่ง 2 แมตช์ลบอยู่ 5 มี 0 คะแนน และอันดับที่ 4 ของกลุ่มครับอัลไอแข่ง 2 แมตช์ลบอยู่ 11 ประตูมี 0 คะแนนครับตกรอบแน่นอนครับ 2 ทีมนี้ พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by พงโก ทั้ง 2 ทีมนี้ครับต่างก็ตกรอบรายการนี้ไปแล้วทั้งคู่เพราะลงแข่งไป 2 นัดแพ้รวดทั้ง 2 นัดเหมือนกัน แต่ถ้าพูดถึงความเสียหายก็ต้องบอกว่าอัลไอหนักกว่าเพราะ 2 เกมที่ลงแข่งพวกเขาเสียไปถึง 11 เม็ดเลยทีเดียว และยิงประตูใครไม่ได้อีกด้วย เรทราคาเปิดออกมาให้เสมอยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนเท่าไหร่ แต่ถ้าให้เลือกก็ขอยืนอยู่ฝั่งวีแดนคาซาบลังกาดีกว่าครับ เพราะเทียบผลงานและฟอร์มใน 2 นัดแรกฝั่งของวีแดนคาซาบลังกาดูดีกว่าเล็กน้อยเกมนี้มองว่าพวกเขาน่าจะมีทีเด็ดเบียดเอาชนะทีมจาก UAE ได้ครับผม สกอร์ที่คาดของเกมคู่นี้ครับวีแดนคาซาบลังกาเอาชนะอัลไอไป 2-1 คู่ที่ 3 วิเคราะห์ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม H อัลฮิลาลจากซาอุดิอาระเบียพบกับปาชูก้าจากเม็กซิโก คู่นี้เตะกันที่สนาม GODIS Park สนามกลางนะครับ เวลาทำการแข่งขัน 8 โมงเช้าตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้อัลฮิลาลต่อ 1 ลูก ใครชนะคู่นี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 3,462 คนให้อัลฮิลาลมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 75%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี 12%ด้านปาชูก้ามีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 13%ย้อนกลับไปดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันบ้างครับ อัลฮิลาลเสมอซัลบวก 0-0 รายการฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ เสมอเรอัลมาดริดมา 1-1 ชนะอัลคาดีซิยาต2-0 รายการซาอุดิโปรลีกนะครับ เสมออัลวาด้า 1-1 และชนะอัลฟาส 4-3 ด้านฟอร์ม 5 นัดหลังของปาชูก้าจากเม็กซิโกครับ แพ้เรอัลมาดริดมา 1-3 แพ้ซัลบวก 1-2 เสมออัลอาลีไคโล 1-1 แพ้คลับอเมริกา 0-2 เสมอคลับอเมริกา 0-0 ตารางคะแนนรายการฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพของกลุ่ม H นะครับ ทีมที่เป็นอันดับ1นะฮะเรอัลมาดริดแข่ง 2 แมตช์ประตูบวกอยู่ 2 มี 4 คะแนน ที่ 2 ครับเรดบูลซาบวกครับแข่ง 2 แมตช์ประตูบวกอยู่ 1 ประตูมี 4 คะแนน ที่ 3 อัลฮิลาลครับแข่ง 2 แมตช์ประตูบวกลบมี 0 นะครับมี 2 คะแนน ที่ 4 ปาชูก้าแข่ง 2 แมตช์ประตูลบอยู่ 3 นะครับมี 0 คะแนน พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ by Joker Nut เกมคู่นี้ต้องบอกว่าอัลฮิลาลยังมีโอกาสลุ้นเข้ารอบอยู่ในเงื่อนไขที่ว่าเกมนัดสุดท้ายวันนี้จำเป็นต้องเอาชนะให้ได้ก่อนและต้องไปลุ้นให้อีกคู่หนึ่งมีผลแพ้ชนะ พวกเขาจึงจะมีลุ้นแต่หลักๆ เลยก็คือนัดนี้พวกเขาจำเป็นต้องชนะให้ได้ก่อน ซึ่งถ้าดูจากชื่อชั้นและขุมกำลังแล้ว มีลุ้นประเดิม 3 แต้มแรกสูงเลยละครับ ที่มั่นใจเช่นนี้เพราะว่าคู่แข่งก็คือปาชูก้าทีมที่แพ้รวดมาทั้ง 2 นัดที่ลงเตะเรียกได้ว่าหมดใจในการลงเตะไปแล้ว บวกกับภาพรวมพวกเขาเป็นรองอย่างชัดเจนครับ มองดูแล้วนัดนี้มีแววแพ้รวด 3 เกมซ้อนสูงเลยครับ ฉะนั้นกับราคาบอลที่เปิดมาให้อาวิลาต่อ 1 เม็ดถือว่าสมเหตุสมผลกับผลงานและความได้เปรียบในเกมวันนี้ ยิ่งพวกเขายังไม่ลุ้นเข้ารอบอีกด้วยไม่ว่าจะยังไงนัดนี้ก็ต้องจัดหนักจัดเต็มสถานเดียวครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับอัลฮิลาลเอาชนะปาชูก้าไป 3 ประตูต่อ 1 อยู่สูงก็ดีนะคู่นี้ แนะนำเฉยๆครับ คู่ที่ 4 ของเราในค่ำคืนนี้นะครับ ฟุตบอลฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ 2025 รอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกลุ่ม H เรดบูลซาลบวกพบกับเรอัลมาดริดคู่นี้เตะที่สนามลินคอล์นไฟแนนเชียลฟิลด์นะครับสนามกลางเวลาทำการแข่งขัน 8 โมงเช้าตามเวลาในบ้านเรา ราคาบอลคู่นี้เรอัลมาดริดต่อ 1.75 เราไปดูสถิติต่างๆที่น่าสนใจและรายละเอียดของเกมคู่นี้กันครับ ภาพรวมผู้ชนะในเกมนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากผลโหวตของคุณผู้ชมทางเว็บไซต์ 8,405 คนให้ซาลบวก มีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 10%ครับ เปอร์เซ็นต์เสมอกันมี 10%ด้านเรอัลมาดริดมีเปอร์เซ็นต์ชนะอยู่ที่ 80%สูงโคตรๆเลย เราไปดูนักเตะที่ฟอร์มแจ่มแมวแวววับของ 2 ทีมนี้กันครับ เริ่มกันที่ซาลบวกนะครับ มีทางด้านคาริมโอนิซิโวลงเตะไป 2 นัดทำไป0แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ XG ต่อเกม 0.27 ทำไป 1 ประตูครับ ด้านเรอัลมาดริดนะครับ มีทางด้านกอนซาโลกาเซียลงไป 2 แมตช์ทำไป 1 แอสซิสต์ประตูที่คาดการณ์ XG ต่อเกม 1.29 ทำไป 1 ประตูครับ สถิติ Head to Head ที่เคยพบกันของคู่นี้ครับ คู่นี้เคยเจอกันมาแค่ 2 ครั้งนะครับ รวมทุกรายการแล้ว เป็นทางด้านเรอัลมาดริดครับ เอาชนะไปได้ทั้ง 2 ครั้ง พรีวิวก่อนเกมและสกอร์ที่คาดของคู่นี้ครับ ผลงานเกมล่าสุดของเรอัลมาดริดเอาชนะปาชูก้ามา 3 ประตูต่อ 1 แต่ในแง่ของฟอร์มโดยรวมยังมีการบ้านให้ทางชาบีอลองโซต้องปรับจูนกันต่อ แต่อย่างไรก็ดีครับ เกมนี้จะได้คีเลียนเอ็มบัปเป้หัวหอกตัวเก่งฟิตสมบูรณ์พร้อมลงตัวจริงยิ่งเพิ่มความดุดันในเกมรุกอย่างไม่ต้องสงสัย เมื่อมองไปที่ซาบวกแม้จะเก็บได้ 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 เช่นเดียวกับเรอัลมาดริดแต่ในแง่ของคุณภาพต้องยอมรับว่าทีมแกร่งจากสเปนนั้นถือแต้มต่อเยอะอยู่พอสมควร เกมนี้เชื่อว่ารูปแบบการเล่นน่าจะเข้าที่เข้าทางมากกว่าเกมที่แล้วเป็นแน่ครับ แม้เหลี่ยมลุ้นจะเปิดมาแพงถึง 1.75 ยังเชื่อมือเรอัลมาดริดมีดีพอจัดให้ไหวแน่นอนครับ สกอร์ที่คาดของเกมนี้ครับเรอัลมาดริดเอาชนะซาบวกไป 3 ประตูต่อ 0 ครับ วันนี้ก็จัดให้ 4 คู่นะครับ มีคู่ไหนบ้างและผมพรีวิวลงสกอร์ให้เท่าไหร่ เราไปสรุปกันเลยดีกว่าครับ ฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 2025 คู่แรกของเราวันนี้นะครับยูเวนตุสพบกับแมนซิตี้ครับ คู่นี้แมนซิตี้ต่อ 0.75 -5 ผมให้เสมอกัน 2 ประตูต่อ 2 ครับ คู่ที่ 2 วีเดนคาซาบังกาพบกับอัลไอครับ คู่นี้บอลเสมอครับ ผมให้วีเดนคาซาบังกาชนะอัลไอไป 2 ประตูต่อ 1 คู่ที่ 3 อัลอีลาวพบกับปาชูก้า คู่นี้อัลอีลาวต่อ 1 ลูก ผมให้อัลอีลาวเอาชนะปาชูก้าไป 3 ประตูต่อ 1 และคู่ที่ 4 ครับ คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้เรอัลมาดริดพบกับซัลซ์บวร์ก คู่นี้เรอัลมาดริดต่อ 1.75 ผมให้มาดริดชนะไป 3 ประตูต่อ 0 ครับสถิติทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงลงสกอร์ให้คุณผู้ชมได้รับชมรับฟังผมรวบรวมมาจากเว็บไซต์ทั้งไทยและต่างประเทศนะครับ มั่นใจคู่ไหนโดนใจคู่ไหนก็ไปคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอาเองได้ตามสบายเลยครับ และอย่าลืมนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้คนละ1ไลค์และกดติดตามเพจบลูบอลเด็ดทางช่องทาง YouTube และ TikTok ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วเรามาลุ้นกันว่าพรุ่งนี้ผมจะมีบอลดีๆ คู่ไหนมาพรีวิววิเคราะห์เจาะลึกฟันธงสกอร์ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆรับทรัพย์เงินทองไหลมาเทมานะครับลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ